ห้า ประโยชน์ของโคมไฟถนนโซล่าเซลล์ แอลอีดี พลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานทางเลือก หรือพลังงานทดแทนจากธรรมชาติที่หลายคนหันมาให้ความสนใจในปัจจุบัน เราสามารถเห็นครัวเรือนทั่วไป หรือแม้แต่อาคารสำนักงานต่างๆ ติดตั้งแผงโซล่าเซลล์กันมากขึ้น หนึ่ง ประหยัดเงินค่าไฟฟ้า ลดภาระรายจ่าย เพราะโคมไฟถนนโซล่าเซลล์ แอลอีดี ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ที่เป็นพลังงานฟรีจากธรรมชาติ อีกทั้งยังไม่มีวันหมดอีกด้วย สอง โคมไฟถนนโซล่าเซลล์ แอลอีดี ช่วยลดรายจ่ายในการเดินสายไฟ ระบบไฟ และลดรายจ่ายในการจ้างงานช่างซ่อมบำรุง โคมไฟถนนโซล่าเซลล์ แอลอีดี ไม่จำเป็นต้องใช้การเดินระบบสายไฟที่ซับซ้อนหรือวุ่นวาย จึงช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องการจ้างงานช่างเพื่อดูแล สาม สะดวกกว่าเพราะโคมไฟถนนโซล่าเซลล์ แอลอีดี สามารถเปิดปิดแบบอัตโนมัติได้ ระบบภายในโคมไฟถนนโซล่าเซลล์ แอลอีดี สามารถกักเก็บพลังงานแสงได้ในตอนกลางวัน จากนั้นจึงนำมาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าในตอนกลางคืน พร้อมกับสามารถเปิดและปิดแบบอัตโนมัติ ทำให้การใช้งานโคมไฟถนนโซล่าเซลล์ แอลอีดี มีความสะดวกสบาย สี่ โคมไฟถนนโซล่าเซลล์ แอลอีดี มีความปลอดภัยสูงกว่าโคมไฟทั่วไป สาเหตุที่โคมไฟถนนโซล่าเซลล์ แอลอีดี มีความปลอดภัยมากกว่าโคมไฟถนนทั่วไป ก็เพราะไม่ต้องเดินสายไฟ จึงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุจากไฟฟ้าลัดวงจร หรืออันตรายอื่นๆ ห้า อายุการใช้งานของโคมไฟถนนโซล่าเซลล์ แอลอีดี ยาวนานกว่าโคมไฟถนนแบบธรรมดา นอกจากนี้ยังดูแลรักษาง่าย แค่หมั่นทำความสะอาดให้แผงโซลาร์เซลล์ที่ทำหน้าที่รับพลังงานแสงสะอาดอยู่เสมอ เพื่อการรับแสงที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ฉะนั้น โคมไฟถนนโซลาร์เซลล์ แอลอีดี เหมาะเป็นอย่างยิ่งกับทางหน่วยงานพื้นที่ต่างๆ เช่น อบต อบจ เทศบาล หน่วยงานทางหลวง โรงเรียน โรงพยาบาล สวนสาธารณะ หรือพื้นที่เส้นทางบนถนนต่างๆ ในต่างจังหวัด ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะครับ